สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ดาจะมาเก็บผักหลังบ้านนะคะ มีดอกฟักทองนะคะ มีดอกฟักทอง มีกระเจี๊ยบนะคะ โอ้ นี่ไงดอกฟักทอง โอ้โห ผักบุ้งนะคะ อุ้ย พริก ดู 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 ดูต้นพริกของแม่ดา อันนี้เอาหักออก อุ้ย ต้นขนุนก็งามแล้วเด้อนี่ หมากมี่ หมากมี่ โอ้ย ต้นพริก จะได้มาถางเอาต้นพริกนี่แหละ พอได้เก็บกินนะ เดี๋ยวจะนึ่งดอกแคใส่ฟักทองนะ แม่ดาได้ฟักทองหนึ่งลูก ต้นนี้ค่อยไปหมดแล้วบอก ต้นอะไรนะ ใบสะระแหน่นะ อ้าว ดับหมดแล้ว หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบก็มันอยากงามอยู่นะ แต่ว่ามันมีเพลี้ย เพลี้ยขึ้นเต็มหมดเลยนี่ ดูสิ โอ้โห อุตส่าห์งาม เพลี้ยเต็มหมดเลย ต้นกล้วยก็กำลังงาม ได้ดอกฟักทอง เดี๋ยวรดน้ำให้มันก่อนนะ เพราะว่าโคนต้นของมันอยู่ข้างใน ก็เลยรดน้ำให้มันก่อน ต้นผักหวานก็เวลาไม่อยู่เนอะ ไม่ได้รดน้ำมันก็ไม่รอดแล้ว ไปซะแล้ว ต้นผักหวานของคุณแม่เพชรสมรตอนนี้กำลังป่ง กำลังป่ง แม่ดาไม่อยู่ มันย้ายไปไม่ได้ มันหนัก นี่ค่ะ ลูกฟักทองอ่อนๆ นะ อุ้ย หมากเอิกใส่ตำบักหุ่ง นี่แหละค่ะ แบบนี้แหละ เอาไปแกงเลย มันไม่โตก็เอาไปแกงเลยเนาะ ดูดอกไม้ก็กำลังงาม หาทางไปไม่ได้ ดูหมากละมุดนั่นนี่ เริ่มโตแล้ว ไหนดูถั่วสิ ป๊าด กล้วยนี่ เขาเรียกว่ากล้วยไข่นั่นนี่ กำลังงามเลยนะ กล้วยไข่ เสียดายนะ กระเจี๊ยบก็แก่ซะแล้ว อันนี้กระเจี๊ยบน้ำหวานนะ อันนี้ มันมีกระเจี๊ยบสองสายพันธุ์ กระเจี๊ยบที่กินฝัก แล้วก็กระเจี๊ยบที่ทำน้ำหวาน นี่ ถั่วปีกำลังออกดอก แต่ว่าถั่วปีพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ที่ฝักมันไม่ยาวเนาะ นี่กำลังโตค่ะ เก็บถั่วไปกินกับป่นกุ้ง มะม่วงที่แม่ดาย้ายขึ้นมานะ มันก็รอดอยู่นะ หิวข้าว หิวข้าวอย่างแรง มาแล้วก็มากินข้าวก่อน มาตัวนี้เนี่ย ดอกฟักทองนะคะ เราปิดอันนี้ออก มาค่ะ อุ่น อุ่น อุ่น
ฮะ ยังไม่กิน แต่เทใส่ด้วยกันได้ เทใส่ด้วยกันได้
ก็ต้องได้กลับไปนำลูกอีก
มาค่ะ กินข้าวกันค่ะ
งานบวงสรวงแล้ว แล้วก็งานพี่ราตรีแล้ว งานพี่ราตรีวันที่ 15
เสร็จแล้วนี่ก็ไปโน่นบ่
เมื่อคืนเขาบอกวันที่ 15 แล้ว
เดี๋ยวกินจำนะครับ
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
มาจ้าเอ็ม
เมื่อคืนกินเยอะ วันนี้เราไม่หิว
มา
สายไหม แป้งหมด <laughs> เหลือแต่ไส้
มันก็ต้องมารู้จักมันไม่มีแป้ง กินไม่ได้ มันไม่มีแป้ง
แซ่บอยู่ได้เมื่อวาน เหลือก็ได้กินอยู่
มา
ร้อยของแอนกิน แม่ดาก็กิน
ดูไหม มีใคร
กินแล้ว แม่ดา
มีใครขโมย หนึ่ง สอง สาม สุดท้าย
เสือ
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าพริกพริก
แอนกับป้าไทยบ้านก็นึกว่า
แมว
แมว
จะทอดจำกินจำตาย
โคตรนี่ละ
แล้วบอกว่าแมวมันจะกินหรือแอนก็ยังพูดกันอยู่เนาะ
นั่งตรงไหน
ก็ไม่แกะถุงนั้นนะถ้าแกะถุงนั้นเราจะได้รู้ว่าคนกิน
เอาเลยเอาเลยกินเลยครับเดี๋ยวผมหาข้าวหากล่องเอง
ก็อันนั้นก็เอาไว้ให้แอนไง แล้วแกะมันจะหมด
แต่แป้งมันไม่มีห่อเลยกินคืออย่าง
มามา มามา ข่าวปฏิบัติงาน
เสือบอกว่า
กินข่าวแล้วสิปฏิบัติ
มันเผ็ดมันเผ็ด
ความจริงเปิดเผยแล้วถึงบางอ้อยไอ้
งาน
แสดงว่าไม่ชอบกินไส้กันใช่ไหม
พยานชัดเจน ซื้ออยู่ในแอนบ้านม่วงเหรอ
บ้านม่วง
ไส้มันหวานนะเลย
อืมไส้มันหวาน
ใช่
คือไม่ใส่ใส่เยอะไงใส่ขนาดนั้นนะยังหวานเลย
เกิน
เขาจัดงานเขาเรียกว่าอะไร
มันจะย่างเพนเหลือแบบนี้ปะ
เขาอุ่น
ยังยัง ไปบ้านขอหน่อยเขายากแล้วเขาจัด
เอาพ่อเราบ่
ยัง
มันผักอร่อยนะ
เหลือไหม ก็จะบ้านกลัวมันจะเค็มมันไม่เค็ม
เฮ้ย
อืม
เกี่ยวนี่ก็ได้
แล้วเจียวปลาร้าไง
อร่อย
เอาโปกเหรอ
อืม
อย่าเพิ่งรุบแอน
แอนกินก่อนเพื่อน
อ๋อ เอาไส้หัวโปกแล้วนะ
ย่างอันนี้ไปให้ป้าแตน
บ้านห้องเลยจำนี่ละบ้านห้องก็ได้
ป้าทองก็ถือทั่วไปกินที่ออฟฟิศ
แอนกินบ่ มาแล้วมาแล้ว
อยากไปนั่งเลย คิดว่าจ่าไม่หิวแล้วเนี่ยเห็นจ่ากินเยอะไม่กินเนี่ย
โอ้โห
ไปละ
สู้เสือบ่ได้เสือหลายกว่าเสือได้แชมป์ไง
ฮะ ทำไม เหรอ
เสือได้แชมป์ แพ้มาประดา ประดาเป็นรองแชมป์ เป็นยังไงอะ
เมื่อวานนี้ก็รถมันนี้ก็แก๊ส ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าเอากุญแจออกมาทำไม
มาเข้าตรงนี้จะไปคะ
อะไรก็อิ่มแล้วพ่อกินเลยเออกินเลย
เอาเหรอ
ก็กำลังว่าเออค่อยอุ่นอันนี้ให้ป้า เดี๋ยวเขาก็ถือเจียวหัวโปกแล้วก็ไปนู่นแหละ
ข้าออกมาแล้วเหรอ
แกงปลาดาน่ะมีโทรบอกแกแล้วแกจะออกมาอยู่ ออกมาไปออฟฟิศไปกินที่ออฟฟิศ
อย่างนี้ก็
แกงสาร
แต่เอ็มไม่กล้าบอก
เนี่ยไม่หมดขอเอาฟักทองมาใส่อีกนะ
เอาชิมแต่แซ่บอยุ่นเพชรเคยกินเมื่อวานเขายังบอกโอ๊ย
ไม่ได้เดี๋ยวนี้จะไม่แกงทำกับข้าวเผ็ดมักจะไม่เห็นเผ็ด
เออค่อยเผ็ด
เพราะเราทำเผ็ด
ก็เลยกินไม่ได้
เฮ้ยพระเจ้าทำที่ไรเผ็ดทุกที
รสจัดเหรอ
อืม
ก็กินเมื่อวานนี่กินไปกินมาโอ๊ยเผ็ดจัง
เผ็ดหนูกินมันก็เผ็ด พริกมันเผ็ด
แต่ยังไม่กินหมูก็ได้ ฟันไม่มีก็จะกินเผ็ดเลย เอาอะไรอัน
แม่ดาบอกว่าคิดว่ามันไม่เผ็ดแต่มันเผ็ด
อืม
พริกลายพริกลาย
เขาเคยกินเผ็ดแล้วก็ไม่เห็นมีเผ็ดก็มีแล้ว
เวลากินข้าวก็ต้องมีพดน้ำ
เมื่อกี้ที่ป้าดาเมื่อกี้ที่ป้าดาซื้อมามันเผ็ดแห้งได้พริก
อืม
<coughs> จำเลยแจ่วหัวโป่งนะเมื่อกี้อันนั้นแหละ
ครับอืม ก็ไม่กินนานนะ
มันจะเผ็ดได้ใจเผ็ดแบบไม่เลยแหละ
เดี๋ยวมาคิดอันนี้
เห็ดที่หลังบ่
แมน
นี่มันเผ็ด
หอดลุงแน่บ่
จะมาโปรดอยู่
อืม
ใจเปล่า
อืม
ใจ มันจะกลมก็ตามได้นะ
ตำมาแซ่บคือเพิ่นนี่แหละ
ขวดขวดกินกินอิ่มแล้วนะเอาขวด ขวดป้าดาเอาไปแล้วบัดหลังเห็นจ้ะ
อืมยังอยู่เต็มร่าง
ยังอยู่เป็นเจน
บอกไม่เลย
ว่า
ยาก
เที่เสื้อเจ้าที่เสื้อถุง
ส่วนข้างบ้านนี่ก็มีนะ
ตรงข้างบ้านค่อยอันนั้นท้ายหมดไปเลย อันนี้ก็แมนจ้ะก็ชอบนี่ก็แมน แล้วก็เล็กอันนี้ก็แมน ค่ะจ้าจ้าอันเจ้าเดียวนั่นแหละ
ย่า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ย่ามันมีเศษเหล็กอยู่ในกระป๋องน่ะ
กระป๋องไหน
ข้างในอ่ะข้างในบ้าน
เหรอ
ขึ้นขึ้นมา
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไปเอา แต่ขายขยะนี่ถ่ายคลิปได้ไหมหรือไม่ได้ ไม่ได้
ประมาณนี้อ่ะ
เส้นเล็กตัวเลอร์ยูดอลเลอร์จ้า
อยู่ในถังอ่ะกระป๋องอ่ะ
เส้นเล็กอยู่ไหน
ลมเย็นโชย เรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอาไปแล้วเข้าไปแล้วแต่มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ เศษที่เขาจะตัดพลาสติกเราเก็บตรงนี้เอาตรงนี้
กระป๋องนี่เหรอ
นั่นแหละ ใช้ไม่ได้หรอก
เอาคนละย่างนะ
อืม หมูกระทะก็ยังมีอยู่นะกลางวันเราต้มกินก็ได้
ก็มีปลาเผา
นะ
ปลาเผาของใคร
หมด
ทำปลาเผา ที่ว่าเผามาตำส้มตำบอกจะว่านะ
อืม
เหลือเยอะไหมคุณ
อะไร
ซื้อมากี่บาท
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
อะไร
2,000
2,000 เยอะนะไม่เยอะ กินทั้งนา
แล้วพวกเรากินกันไม่เคยหมดสักทีนะซื้อมาไม่เคยกินหมดนะเช้าต้องมาต่ออีก
กินทั้งนา
น้ำมันจะกินไม่เยอะ
ก็คนกินเยอะก็มีแค่3 คน
อืม
นะจ่าเอ็ม
ค่อย ค่อยก็ไม่ค่อยเออมันไม่ใช่ว่าค่อยไม่ชอบแบบมันกินแล้วมันย่อยยากนะมันอึดอัดท้องปะอะไรนะหมูอะไรนะ มันมีคู่หูก็ได้แต่ไม่ได้อะไรไม่ได้ ว่า
ก็จะมาเป็นการยอด
สดสดสด
เดี๋ยวค่อยจะไปขนขวดอะไรให้เยอะอยู่ในบ้านเยอะ
เข้ามาจากไหน
นะ
ใกล้ๆนี่วะ ง่วงนะ ผมชอบกินนะผัดเนี่ย
อืมบอกแล้ว
ไปร้านข้าวต้มก็ชอบสั่ง
คือว่าก็ต้มเหรอ
ผัดน้ำมันหอย
พี่เสือไม่ออกมา หน้าบ้าน เสือ
ลงคลิปเหรอ
ฮะ
ลงคลิป
ใจเอ็มจะกลับตอนไหน
ไป
อย่าลืมปลาร้า นะ
แอลอยู่ร้านบ่ ออฟฟิศ
เดี๋ยวให้แอนเอามาให้ เอาออกมาหมดเลยก็ได้ค่ะก็ได้ไว้หาคลิปพร้อมกัน
ป้ามันมีรูปราชินีด้วย เอาพร้อม
อืมเอาไว้จ่าก็จองไว้ใช่ไหมตอนนั้น
อ๋อที่เหรียญพระราชินี เหรียญอะไรนะธนบัตรไม่
เรียนบ่
ไม่ใช่เหรียญธนบัตร
ธนบัตร
ถุงขวัญ
พระราชทาน
อ่า
จะเอ็มถึงไหมขาที่ภาคครับ
อืมครับครับ
อันนี้มันแบน ถ้าไม่ได้ซดน้ำมัน กินข้าวไม่อิ่ม เมื่อคืนนี้ว่าจะซดอยู่น้ำอะไรนะ
สี่รอบนะเติมน้ำรอบหาบ่ไหวแล้วกิน
แต่มันนัวนะ มันนัวก็เลยไม่ซด สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ผมพ่อแปดหรือเปล่า ปิดแล้ว ขอบคุณครับ